สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sawsouy Channel เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สาวสวยสิมาพามาเบิ่งเหรียญแต่พี่น้องจ๋ามาดูเหรียญ สมเด็จย่ากับพระพันปีนะพี่น้องเนาะสมเด็จย่ากับพระพันปี มันมีหลาย เหรียญหลายรุ่นเนาะพี่น้องเนาะ เหรียญแต่ละเหรียญก็จะเหมือนเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ข้อสังเกตอันที่ขายแพงกับไอ้ที่ขายไม่แพงเนาะ ไม่เหมือนกัน อันนี้จะเป็นเหรียญของสมเด็จย่าเด้อพี่น้องเนี่ยเหรียญสมเด็จย่า เหรียญสมเด็จย่าเหรียญนี้ มันจะมีหลายรุ่นนะพี่น้อง รุ่นนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ ผลิตอันนี้ผลิตน้อยนะพี่น้องนี่เหรียญอันนี้จะผลิตน้อยมากผลิตแค่ ภาพก็จะมืดๆหน่อยเนาะพี่น้องเนาะอาจจะมองไม่ชัด อันนี้ผลิตแค่10,000อันนี้นะพี่น้องเหรียญนี้นะ ผลิต10,040เหรียญเท่านั้นนะพี่น้อง แล้วจะมีอีกรุ่นหนึ่งอันนี้เหรียญที่ผลิตน้อยนี่คือผลิตในวันที่ 21 ตุลาคมปี 2543 เฉพาะเหรียญนี้นะพี่น้อง เฉพาะเหรียญนี้ ผลิต 10,040 เหรียญเท่านั้น ในวันที่ 21 ตุลาปี 2543 นี่พี่น้องนี่สังเกตดูดีๆนะอยู่ข้างหลัง ข้างหลังก็จะมีวันที่ผลิตอยู่นะคะพี่น้องขานี่ไงข้างหลังก็จะมีวันที่ผลิตให้ดูเนาะ นี่จะไม่เหมือนกัน และมีอีกตัวหนึ่งมีอีกเหรียญหนึ่งที่ผลิตออกมา3 ล้านเหรียญ เหรียญสมเด็จย่าแต่วันที่ผลิตจะไม่เหมือนกันแต่พศเดียวกัน อีกเหรียญหนึ่งก็จะผลิต3 ล้านเหรียญแต่พศ 2543เหมือนกันแต่คนละวันที่อันนั้นเป็นวันที่11ตุลา วันที่11ตุลาจะประมาณ3ล้านนะพี่น้องวันที่21ตุลา แค่10,040เหรียญเท่านั้นนี่นะพี่น้องนี่ เหรียญนี้นะที่ผลิตน้อยเหรียญนี้นะคะพี่น้องขานี่ผลิตน้อย อาจจะมองไม่ชัดนะ นี่ผลิตน้อยไม่ได้ใช้แสงไฟขอโทษขออภัยด้วยนะคะ นี่อันนี้ผลิตน้อยแค่10,040เหรียญเท่านั้น และเหรียญพระพันปีพี่น้องเหรียญพระพันปีก็จะมีผลิต รุ่นเดียวกัน อันนี้รุ่นเดียวกันแต่ ต่าง วาระและก็ อันไหนมีราคากับอันไม่มีราคามาดูอันที่อันนี้ก่อนพี่น้องนี่อันนี้เหมือนกันนี่อันนี้ นี่จะคล้ายๆกันพี่น้องดูใกล้อาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่ต้องขอโทษขออภัย เพราะฟ้ามืดแล้วไม่ได้เปิดไฟเนาะ นี่พี่น้อง แต่ด้านหลังก็จะเป็น นี่พี่น้อง ถ้าพี่น้องดูดีๆพี่น้องก็จะซูมดูใกล้ๆนะคะข้างหลังจะไม่เหมือนกันนะแต่ด้านหน้าก็จะคล้ายๆกัน นี่จะเป็นเหรียญนี้ นี่ข้างหลังเหรียญนี้ จะมีราคานี่ที่เขารับซื้อกันก็จะเป็นตัวนี้ เขาจะเรียกว่าเหรียญอะไรเหรียญไซเต็ดเหรียญไซเต็ด เหรียญไซเต็ดพี่น้องเนี่ยเหรียญไซเต็ด อันนี้ผลิต3 ล้านเหรียญพี่น้องแต่ว่านี่มาดูหน้าเหมือนกันหน้าปกเหมือนกันเห็นไหม หน้าเหมือนกันแต่ว่า
ตื่นไปเรื่อย
พี่น้องสังเกตรูปหน้าอันนี้จะเป็นรูปขนาดใหญ่ใช่ไหม นี่เหรียญไซเต็ดนี่จะขนาดใหญ่อันนี้มีราคาหลายแสนบาท อันนี้จะเป็น ภาพเล็ก อันนี้ดูข้างหลังพี่น้องความแตกต่างของข้างหลังกับข้างหน้าจะไม่เหมือนกันนะคะนี่ไง ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะอาจจะมี สมเด็จพระราชินีป้ายสัญลักษณ์เนาะหรือเขาเรียกอะไรกันไม่รู้ถ้า พูดผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะนี่ไหมสัญลักษณ์ แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้จะเป็น
มากับย่านเราบ่พอกิน
แบบนี้ นี่เหรียญแบบนี้นี่ข้างหลังดูข้างหลังพี่น้องสังเกตดูข้างหลังนะคะจะไม่เหมือนกันนะคะนี่ค่ะ เนี่ยสังเกตข้างหลังจะไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวขยายให้ดูนี่ข้างหลังไม่เหมือนกันค่ะเห็นไหม เหรียญตัวนี้จะมีราคา
บอกคำนี้กับ
แต่ตัวนี้จะไม่มีราคานะคะพี่น้องเห็นไหมถ้าเป็นไซเต็ดนะเขารับซื้อในราคาสูงมาก นะคะพี่น้อง นะความแตกต่างของมันอยู่ตรงนี้นะคะ พี่น้องเห็นไหม นี่เหรียญสมเด็จย่าก็เหมือนกันเหรียญสมเด็จย่าก็จะมีหลายพศ แต่อันนี้จะผลิต น้อยอันนี้จะผลิตน้อย เห็นไหมพี่น้อง เอามาให้พี่น้องได้ดูได้รับดู ได้ดูได้ชมกันนะพี่น้องนะ โอเคจ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะขอบคุณมากมายนะคะที่ติดตาม sawsouy และให้กำลังใจมาด้วยดีตลอดมา ขอให้โชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆกันทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ